สวัสดีค่ะมื้อนี้สาวส้มโอสิพาพี่พาน้องมาเอาความรู้เกี่ยวกับการทำเกษตรผสมผสานนะคะพี่น้องมื้อนี้สิมาสัมภาษณ์พี่บุปผานะคะที่เพิ่นเพิ่นเฮ็ดอยู่นี่ล่ะค่ะก็เลยสิมาเอาความรู้จากเพิ่นว่าเพิ่นมีแนวคิดจั่งใดเกี่ยวกับการเฮ็ดเกษตรผสมผสานนะคะพี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้สิพามาพบมาพ้อกันจ้าไปกันเลยค่ะ
ค่ะ ผาคนบ้านนาค่ะ
อ่าพี่ผาคิดว่าเป็นหยังทุกมื้อนี่คนคือนิยมมาเฮ็ดเกษตรผสมผสาน
หนึ่งเด้อพี่น้อง ประหยัดพื้นที่เฮ็ดนานี่ สามไร่นี่บ่ได้เท่าเกษตรผสมผสานในความรู้สึก เด้อค่ะ แล้วก็ความเป็นจริงนำพี่น้องเฮ็ดเกษตรเราบ่ได้ปลูกอย่างเดียวเนาะพี่น้องเนาะ ดีลดต้นทุน ลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน ปลูกต้นไม้สลับวางกันแบบพื้นที่เราแต่ละพื้นที่นี่เราสามารถปลูกต้นไม้ได้หลายหลายชนิดที่เรามักเด้อค่ะ กับการเริ่มต้นเฮ็ดเกษตรนี่พี่น้องเราเริ่มต้นจากเรามักเด้อค่ะ พี่น้องอยากกินอิหยังนี่ค่ะแม่น้องพีคแนวคิดของแม่น้องพีคเองเด้อค่ะเด้อ แนวคิดของแม่น้องพีคการปลูก เริ่มต้นจะปลูกจากต้นที่เราอยากกินต้นอะไร หรือว่าชอบปลูกต้นไม้อะไร ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็คือเราเข้าสวนนี่มันก็จะเป็นระเบียบเด้อพี่น้องลูกหลานส่วนเรามีลูกนี่เข้าสวนมาเพิ่นก็อยากมาเด้อค่ะพี่น้องเพิ่นก็อยากมาเละมาเข้าสวนนำแม่เรานำนำปลูกฝังเด็กน้อยนะคะปลูกฝังบ่ได้เพราะว่ามันบ่ได้เป็นเชิงเดี่ยวเฮ็ดแต่ไร่แต่นาแล้วก็อาจจะผู้ปลูกมันก็ปลูกมันอย่างเดียวผู้ปลูกแตงก็ปลูกแตงอย่างเดียวมันก็
อื ม ค่ะ มื้อนี้เราอยู่สวนไสเกาะคะมื้อนี้
มื้อนี้เราพิกัดสวนผู้จัดการแหวคนสวยพิกัดบ้านหมากไม้ตำบลกลางนะคะอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
อ๋อ ปัญหามีคนอยากมาเยี่ยมชมได้บ่น้อค่ะ
ได้ค่ะปักพิกัดผู้จัดการแหวคนสวยเลยนะคะพี่น้องแล้วก็เข้ามาตามพิกัดได้เลยค่ะพี่น้อง
อืม ค่ะ พี่ผานี่ให้ความรู้ในการเฮ็ดเกษตรนี่อยากอยากอยากให้ฝากช่องหรือหยังของเจ้าของแหน่ให้พี่ให้น้องเพิ่นได้ติดตามหั้นหามีคนเพิ่นสนใจจั่งซี้นะ
เฟซบุ๊ก นะบุผาคนบ้านนานางเอยนะคะแล้วก็ YouTube บุผานางเอยนะคะฝากกดติดตามขอไปเบิ่งหรือว่า มีคลิป สวนเกษตรใดสวยๆงามๆสามารถเข้าไปติดตามได้เลยนะคะความรู้จะอยู่ในหั้น
อืมค่ะอาอยากฝากหยังถึงไอ้คนที่เพิ่นกำลังคิดที่สิเฮ็ดเกษตรผสมผสานแต่ว่าเพิ่นบ่กล้าตัดสินใจที่สิเฮ็ดยังลังเลอยู่จั่งซี้พี่ผาอยากสิให้คำแนะนำจั่งใดกับเพิ่นแหน่
ก็คือติดข้อใด ที่บางคนก็อาจจะว่าที่น้อยสำหรับแม่น้องพีคขอพูดถึงเรื่องคนพื้นที่น้อยเด้อค่ะเกษตรผสมผสานสวนหลังบ้านก็เฮ็ดได้ค่ะพี่น้องเขาลงมือทำทีละเล็กทีละน้อย ปลูกจากทำจากเล็กๆไปหาใหญ่นะคะเราอย่าพึ่งว่าเราสิเฮ็ดใหญ่ไปเลยเด้อค่ะมันจะประสบความสำเร็จถ้าเราได้มีแนวคิดว่าใจรักเด้อค่ะใจรักใจรักในการทำเกษตรแล้วก็ค่อยๆลงมือทำนี่ค่ะสำเร็จแน่นอนค่ะ
ขอบพระคุณสำหรับความรู้ดีๆจากพี่บุปผานะคะ คลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย